อ่ะก่อนอื่นสวัสดีเจ้วอก่อนนะครับผม
มันละบ่ได้หา 43
ครับสวัสดีครับเจ๊
สวัสดีค่ะ
มันบ่ได้หา43มัน643
เออได้643
สองใบ
ลมใส่เลย
ฮะ
ลูกสาวฝากซื้อ4,000
ฝาก
ลมใส่เลยเหรอเจ๊
ถึงแล้วนะ
มียาดมไหม
เอายาดมวะ
เอา
ไหนยาดมอยู่เส
บ่มี มันมีแต่อยากบอก
เดี๋ยวนะคะ
เดี๋ยวเด้อ
ขอไล่เพจจะเข้า
ได้โลด
ค่ะ
มันเข้าแล้วล่ะมันถึกแล้ว มันถึกแล้ว
ถึงแล้วบ่เจ๊
มันถึกแล้ว
เจ้วอบอกถึกแล้ว
มันเปิดแล้ว
ค่ะสวัสดีแฟนเพจเบิกทรัพย์พารวยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ เจ้วอได้ข่าวใหม่ล่าสุด เมื่อกี้นี่ลูกสาวมาฝากซื้อเลข โตละ4,000
บ่แม่น
จักบาท
ตัวละ200มันเบิด4,000พุ่นน่ะ
ซื้อเลขว่า4,000แสดงว่าเด็ดมันมา
เด็ด บ่แม่นโต
เราว่าจังไหนเราคือซื้อหลายแท้
เราฝันดีแล้วพันดีแล้วว่าเขาแล้ว
ฝันว่าจั่งใดค่ะ
เราฝัน เฮาไปเฮาฝัน
ลูกสาววะเจ๊ ฝันว่ายังไงครับ
บ่บอก
อ้าว <laughs>
เอา
เอานี่FC ฝากกันค่ากาแฟมาให้1,000
เออ เอาบอกได้ยัง
จ้า
บอกแล้ว
ทีเนี้ย
ฝันว่าจังไหนก่อนจี้
มันฝันว่าเฮากับยายแดงนอนนำกัน
โอ้ย
เออ
มันสิบ่เป็นสิหาซี่ซะติจัก
ปัดไฟแถมพี่น้อง
แล้วเมื่อกี้บอกไม่ฝัน
เฮาก็อายบอก
ได้เห็นเงิน1,000นี่บอกเลย
จ้าที่บอกมันว่านอนนำกันพะนะมันสิบอกหาซี่สิหาสินาย
คือเมียเก่าที่เสียไปแล้ว
อื
ใช่ไหมครับแม่แดงนะ
ฝัน แม่แดง
นึกว่าเจ๊แดงนี่
อืม
เจ๊แดงเฮานี่บ่แฟนเฮานี่
โอ้
ว่าฝันเฮาไปนอนนำกันกับยายแดงให้มันเห็น
อืม
นั่นล่ะ
เอามันสิตีเป็นตัวใดเลยเจ๊
มันได้ฝาก จาก มันเป็น4 5 5 4จังซี้เฮาว่ามันเข้าแล้ว
บอกใครบ้างหรือยังครับที่ฝันเนี่ย
บ่ให้บอก
บ่เอา
มาท่านบอก
เฮาบ่กล้าบอกมันก็สิบอกอยู่นี่ล่ะ
เลขรุดเลขรุดรุดไป1,000
บ่ เออเจอ1,000เมื่อกี้เก็บไม่อยู่
รุด
ใช่
เลย
เลย
ใช่
เก็บทรงไม่อยู่เลยเจ๊
บ่ช่วงอยู่ เบิ่งเกิน มันฝากเฮาซื้อบ่
ไม่ต้องก็ได้ครับเจ๊
เดี๋ยวตูนเพิ่นเนาะเจ๊ว่าเนาะ
ฝากเขาเบิ่งก็มีบ่
เพิ่นฝากมาให้ตั้ง1,000เดี๋ยวตูนเพิ่นเนาะบอกเพิ่นโลดแล้ว
เออ
มีอยู่ อยู่นี่มีอยู่มันฝันว่า
เออเออเออ เดี๋ยวผมจะคัดลอกให้ก็ได้เจ๊
มันเอา
เจ๊ไม่ต้องโชว์หรอก
บ่มันฝากซื้อ
ครับผม
มันฝากซื้อมันฝันว่า เฮากับยายแดงนอนนำกันพะนะ
ว้าว
เฮาก็บ่ได้ฝันเฮาฝันได้กินแต่บัก ร่องกองสอบ3กระสอบมันคือ
เออ
กินว่าซั่น
คือ
แถมไปว่าอั่น ตื่นมื้อเช้าพันสิก็คือ มาคดลองงองอีกแล้วพ่อพันนะ
อืม
มันว่าเดะ
โอ้
มันเลย แปลว่า05บ่คือเขียน 05ใส่
โอ้
ผู้เที่ยก็เห็นสีคืออยู่ข้างฝาอยู่หั้นนะ
อืม
แต่มันเข้าแล้วล่ะมันมาฝันจั่งซั้นเราก็บ่เอานำมันดอก
50ว่าติ
ถ้าบอกว่า88อีกมันเข้ากับเลขของเราอยู่ล่ะเล
อืม
ขล่าง88ไปนะ เข้ากับเราอยู่
88
เจ้ว่าฝันอยู่ นั่นล่ะ
ก็คือลูกสาวของเจ้วอฝันเนี่ยว่าเจ้วอ ไปนอนกับเมียที่เสียไปแล้ว
ใช่
ครับโอ
นั่นล่ะ
้
เลขของลูกสาวเจ้วอ
จ้ะ
แต่ว่าลูกสาวเมียแล้ว
จ้ะ
เปิดเผยได้เมื่อแล้ว
เคยแล้ว
ที่ซื้อเยอะที่สุดนะครับ
<laughs> สีอ่านให้ฟังเบิดสุดโตบินอยู่ในมือนี่ตอนนี้
อืม อืม อือๆ
เตรียมปากกาเด้อพี่น้อง
เบิ่งดู
เพิ่นซื้อนะ543 345
อืมกลับ
453 434 443มาแต่ใส่นี่
มันกลับมาอยู่หั่นล่ะ443
อืม
ครับจังไดเพิ่นให้เลขมาหา431
543มันก็ฝันเห็นว่าไทวัดเลข3 4 โต3โตนี่4
โอ
4 3โต
้ นี่ละนี่ละมองทางช่องบ่ได้นี่
นี่ล่ะ ไทวัดอยู่4
คือ เลขที่บ่ได้เปิดเผยคือ
เออมันเปิด
443กับ 434
บ่เปิดเผยมัน นั่นล่ะเขาว่าเขาอยู่หั่น443อยู่ไทวัดตอง4น่ะมัน4 3โต มันเอา4 4 3ใส่นี่
สองตัวนะจ้ะมี54 43 45 34
บอกเราโลดเออ3ตัวมันรัด
55มาแต่ไสบัดนี้55
5 5ตัวใดล่ะ
จักแล้วบินเพิ่นได้นี่55แล้วก็มี 00มี44
มีติฮะ
50 05 88
จักแล้วบ่เขา เออแล้วเขาเอามันว่าฝันแล้ว
แต่ 00เนี่ยซื้อเยอะเป็นพิเศษเลยครับ
แกรัดไว้อยู่นี่มันรัดไว้มันว่า
อ่า
บ้านมาศูนย์
บ่เจ๊
มันเห็นแม่กี้เห็นกี้กืองอฟ้าสิ
อัน
บ่
เบิกทราบเงินตัวนี้นะอาหารมาแต่ไสคือบ่เห็นบอกทางช่องนี่
จักหามีติ
คันบ่เห็นมีตัวเนาะ
มี
จักก็บ่เราบ่จัก
คันบ่เห็นบินก็บ่ฮู้เด้นี่พี่น้องอย่าปากแห้งเด้อบาดนี้
เราบ่รู้จัก เราบ่รู้จักนำเขาเราบ่ได้เบิ่ง
ลักเบิ่งบินเลขเขา
แล้วเราก็บ่ได้ซื้อ
มี454นี่เพิ่นก็ปล่อยมาอยู่
อืม
43ก็มีในเลขที่ปล่อยอยู่ แต่ว่า55มันบ่มีแหมบ่ได้ปล่อยแม่นบ่
บ่
เจ๊บ่ก็บ่ได้ปล่อย55 แม่นบ่
บ่ หรือมันสิขึ้นเอา
อืม
หรือมันสิขึ้นเอาแก้มนึงเอา54 55มันสิขึ้นเอาเราบ่รู้จักเขาเด้อ
อืม
เนาะ
อืม
นั่นล่ะ
เชียร์ไป ไม่เอา
บอกเขาว่า
88เด้
แต่แปลเลขซับใส่หูมันดอก มันซับใส่หูตอนสิแกล้ง
อ๋อ แต่ว่าก็ซื้อบ่หลาย
เออมันบ่หลายดอกมันรับได้ซื่อ
แต่ว่ามาหลาย00นี่
เออมันมักศูนย์
200คูณ200
พามันลัดออกตัวเก่าว่าซั้น ตัวมัน
00เจ้ได้ปล่อยบ่
บ่ได้ปล่อยเดะ
เอา
มาที่ไสเจ้คือซื้อหลายแท้
นี่แหละตัวนี้ซื้อเยอะครับ
มันน่ะ
00เนี่ย
มันเห็นขี้กือง้อละง่องอยู่
โอ้
มันเลย
ฝันบ่
บ่มันอยู่เรือนมัน
โอ้คือซื้อหลายแท้
มันเลยไปซื้อออกจักมันละมักซั้น
มื้อนี้
บ่กล้า
คลิปเด็ดนะคะร้อยดูเลข <laughs> ร้อยเบิ่งบินเลข
เอ อของเขาน่ะของเขาน่ะเออ
คลิปลอย
คลิปร้อยจอบร้อย
ลอยของเขาน่ะของเขาน่ะ เขาสิซื้อน่ะนั่นล่ะ
แต่ว่าอันนี้นะหาหานี่แม่ก็00มาแต่ใส่
เอา
จัก
อันนี้คลิปลอย
โอ้ บ่เห็นดอก
เขาลอย
ไม่เอาเจ้าตรงนี้
มันก็สิลอยเอาตัวเขาบ่จอมันเขาบ่มีนี่เขาไปซื้อ
ค่ะ บิลที่เพิ่นฝากมา เห็นหุงบ่ล่ะพี่น้องแอดคือบ่เห็น
อืม
จิ้มคือดำกว่าเก่าเหรออ้วน
อืม
บ่เห็นเด้ออ้วนจิ้มไหม
มานี่มานี่
ตัวน้อยไร บ่เห็นเหรอมันต้องจิ้มไหม
นี่ล่ะ
บ่เห็น หน่อยแห้ง
อันนี้ชัดเจน
น้อยน้อย
บ่เห็นคือกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอามาพี่มาพี่
อืม
ซื้อไป
ถือไว้เนี่ยเฮ็ด
อืม
เดี๋ยว
คัดลอก
ให้เราแหน่
สิจดไว้ดอก
คัดลอกเลย นะฮะ
เฮ็ดให้เพิ่นแหน่
ซื้อให้เพิ่นไปนี่เจ้
อ๋อ บ่ได้ซื้อ
กำลังสิไปกว่า
จ้ามื้อแลงสิไป 45 อันนี้เขาฝากซื้อนี่ตัวนี้ล่ะ
อืม
เราก็บ่เล่นของเขาดอกมันหลายโต
ครับ
เขาใจบ่แข็งใจบ่กล้า
ใจไม่แข็งใจไม่กล้า
<laughs> แต่ซื้อน้อยๆเขาก็หัวขวนอยู่10 บาทนี่ เอาย้ายไล่เอานี่ล่ะ เอาฝากไว้ซื้อไปส่ง
เป็นตัวเลขลูกสาวนะคะ ฝากเมื่อกี้นี่ว่าสั่นฝากแล้ว
อืม
ครับ
ก็เมื่อแล้วบ่
เนี่ยแล้ว
มาฝากเจ้ว่าซื้อให้แสดงว่าเพิ่นไปซื้อทั้งอื่นเพิ่นก็ซื้อแม่นบ่ค่ะ
จ้ะ